สวัสดีค่ะ มาพบกับ jk นะคะ วันนี้พามาชมกับ Toyota Altis นะคะ รถปี สองพันสิบเอ็ด คันนี้นะคะเป็นรถปลดป้ายนะคะ มาในราคาเบาๆค่ะ ทรงสวยๆนะคะ เกียร์ธรรมดาเป็นเครื่องยนต์ดูโอด้วยค่ะทุกท่าน ราคาเพียง เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ เก็บงานมาให้เรียบร้อย เครื่องเกียร์ช่วงล่างดีค่ะ ขับขี่สบายเงียบๆนะคะ สีสวยภายในสวย Body สวยค่ะ เอกสารชุดโอนมีให้ครบนะคะ รถเชื้อเพลิงเป็นน้ำมันเบนซินล้วนนะคะ วิ่งทางไกลได้ ขับขี่ได้ปกติค่ะ เป็นแท็กซี่ปลดป้ายสภาพดีนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเล่มบุคคลเรียบร้อยแล้ว สามารถโอนเข้าชื่อกันได้เลยค่ะ ถ้าสนใจคันนี้นะคะ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ราคาคุ้มๆ ไปดูตัวจริง ไปทดลองขับกันได้ค่ะ ที่พุทธมณฑลสาย สอง ซอย สิบเก้า นะคะ เจ้าของต้องการขายเงินสดอย่างเดียวนะคะ เพราะว่าเป็นรถยนต์ปลดป้าย สนใจยังไงไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจด้วยตนเอง อย่าลืมนัดหมายกับผู้ขายก่อนนะคะ ติดต่อไปยังเบอร์โทรใต้คลิปได้เลย สำหรับในวันนี้แอดมินขอลาไปก่อนค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ